ใครจะไปสอบ TOEIC เนี่ยอย่างน้อยเลย น่าจะต้องรู้จัก สี่ คำนี้นะครับ แต่ใครไม่รู้จักก็จำไปเนาะคำแรกครับ handle แปลว่าอะไรฮะ รับมือจัดการ handle รับมือจัดการ handle รับมือจัดการ เช่น handle ปัญหา handle สถานการณ์ handle งานต่างๆ ที่เยอะแยะมากมายแบบเนี้ย handle รับมือจัดการ ส่วน repair มันจะแปลว่า ซ่อมแซม repair ซ่อมแซม repair รถ repair อุปกรณ์ต่างๆ repair มือถือแบบเนี้ยส่วน promise จะแปลว่าสัญญาฮะครูเบิร์ตเนี่ย promise กับแม่นะว่าจะต้องสอบ TOEIC ให้ได้พันห้าภายในปีนี้อย่างเงี้ย promise สัญญา promise สัญญา ส่วน respect มันจะแปลว่าให้ความเคารพฮะ เราควรจะ respect ความเห็นของคนอื่นนะ นักเรียนเนี่ยควรจะ respect ครูเบิร์ตครูเบิร์ตแก่กว่านะ ยกมือไหว้เดี๋ยวนี้ respect ให้ความเคารพ respect ให้ความเคารพ มาดูโจทย์กันนะครับ โจทย์เขาบอกว่า the customer service team ตึ๊ดตึ๊ด the complaints efficiently resulting in improved satisfaction ratings คำว่า complaint จริงๆ แล้วมันจะมาจาก verb คือคำว่า complain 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 แปลว่าบ่นตำหนิต่อว่า พอเติมตัว t ลงไป กลายเป็นคำนามเลยนักเรียน มันจะแปลว่าการบ่นตำหนิต่อว่าการร้องทุกข์อะ complaint การบ่นตำหนิต่อว่า complaint การบ่นตำหนิต่อว่า ส่วน efficiently จะแปลว่าอย่างมีประสิทธิ์อะไรฮะ อย่างมีประสิทธิภาพครับ efficiently อย่างมีประสิทธิภาพ result in เป็น verb นะ มันจะแปลว่าก่อให้เกิดส่งผลให้เกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้ result in ส่งผลให้ result in ส่งผลให้เกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้ improved ปกติเป็น verb นี่คะ แต่ว่าจริงๆ เนี่ยเป็น adjective ก็ได้ มันจะแปลว่าดีกว่าเดิมฮะ improved เติม ed เป็น adjective ได้ แปลว่าดีกว่าเดิม improved ดีกว่าเดิม และคำสุดท้ายครับ satisfaction จะแปลว่าความพึงพอใจ satisfaction ความพึงพอใจ คำตอบข้ออะไร ข้อ A N นะฮะ handle เขาบอกกับเราแบบนี้ครับว่าทีม customer service เนี่ยได้รับมือหรือ handle กับคำร้องทุกข์ของลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากเลยนะ ส่งผลให้เรตติ้งความพึงพอใจของลูกค้าเนี่ยเพิ่มขึ้นหรือลดลง เพิ่มขึ้นดีกว่าเดิมอีก ตอบเป็นข้อ A N ทวนศัพท์กันอีกรอบนะฮะ handle แปลว่า รับมือจัดการ handle รับมือจัดการ repair ซ่อมแซม repair ซ่อมแซม promise สัญญา promise สัญญา สัญญาไหมว่าจะสอบ TOEIC ให้ผ่าน promise ค่ะ respect แปลว่าให้ความเคารพ respect ให้ความเคารพ ฝากคำคมทิ้งท้ายนะครับ คำคมวันนี้เขาบอกว่า writing down your problems in detail is like drawing a map to the solution. Solution มันแปลว่า ทางออกของปัญหา การแก้ปัญหาฮะ solution การแก้ปัญหา Is halfway to victory. Victory คือชัยอะไรฮะ ชัยชนะ victory ชัยชนะชื่อพ่อหนูเลยค่ะ เราแปลกันนะ โจทย์ไม่ใช่โจทย์สิคำคมอันนี้เขาบอกว่า การที่เราเขียนปัญหาลงลึกรายละเอียดเลยเนี่ย มันก็เหมือนกับเราวาดแผนที่ที่นำไปสู่การแก้ปัญหาให้ได้นะครับ มันก็เหมือนกับเป็นครึ่งทางสู่ชัยชนะแล้ว มีปัญหาอะไร อย่าคิดวนๆในหัว พิมพ์ออกมาเลย อย่างละเอียดที่สุด เฮ้ย ปัญหาคือสอบ TOEIC ไม่ผ่าน ทำไมถึงไม่ผ่าน อ๋อ เราไม่แม่น grammar ศัพท์เราก็ไม่รู้ว่าออกอะไรบ้าง แล้วก็เราไม่มีเทคนิคในการตัด choice เลย เราจะแก้ปัญหายังไงดี อ่า ถ้า grammar ไม่รู้ เราเก็บให้หมดเลยใน TOEIC Go เพราะมีการปูพื้นใหม่เลย grammar ทุกเรื่องที่ใช้ในการสอบ ศัพท์ไม่รู้ใช่ไหม ค่อยๆ ทยอยจำไป ในคำที่ครูเบิร์ตสอนก่อน เพราะว่าครูเบิร์ตเน้นว่าออกสอบแน่นอนแบบนี้อยู่ใน TOEIC Go หมดเลยนะ ตัด choice ไม่เป็น เฮ้ย รู้สิว่า choice ไหนเนี่ย มันควรจะเป็น choice ผิด รู้สิว่าการฟังตรงเนี้ยเราควรจับอะไรเป็นพิเศษ อยู่ใน TOEIC Go หมดแล้วนะครับ นักเรียนไปทวนให้แม่นแล้วกัน ถ้าเกิดเวลาเหลืออีก นักเรียนก็ไปดูคอร์ส The Update เพราะจะเป็นการเก็งโจทย์ที่ออกสอบอยู่ตอนนี้นะครับ ขอให้โชคดีในการสอบทุกคนครับ